เลยจ้า Honda Civic ปี 2008 1.8 SV เกียร์ออโต้ คันนี้ขายเพียง 140,000 บาท คันนี้ผ่อนได้ถึง 5 ปี เพียง 3,125 บาท ตลอดสัญญาจ้า
ดาว 20,000นะครับคันนี้นะครับ Civic FD นะครับ เป็น 1.8S นะครับเครื่อง 1,800 นะครับ เข้าใหม่นะครับวันนี้นะครับ ใครหา Civic นะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ คันนี้ขายถูกมากๆนะครับ 180,000 บาทรถไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อตัวถังนะครับ เครื่องเกียร์ดีสีสวยพร้อมใช้พร้อมเดินทางไกลนะครับ ปี 2008 นะครับนี่เลยทะเบียนสวยด้วยนะ นะครับ รถสวยพร้อมใช้ นะครับสีเทานะครับ ไม่ต้องเก็บงานเลยคันนี้นะครับ เครื่อง 1,800 นะ FD นางฟ้ามาแล้วจ้า เดี๋ยวดูออปชั่นภายในนะครับคันนี้พับข้างไฟฟ้านะครับกระจกปรับข้างไฟฟ้านะครับ เซ็นทรัลล็อกนะครับนี่นะครับ ไมล์202,000ครับ นี่นะครับ พวงมาลัยสวยมากนี่พวงมาลัย สวยนะครับ แอร์แบ็กคู่นะครับ เบาะหนังนะครับ รถตะเข็บเดิมๆนะครับ นะครับ นี่เบาะสวยเลย นะครับด้านหลังนะครับ ครับ ยางอะไหล่ครบ ครับภายในก็สวยครับ นะเป็น แอร์ดิจิตอลนะครับ เป็น 1.8e นะครับโทษทีนะครับไม่ใช่ S ครับเพราะว่าตัวนี้เป็นแอร์อ๋อเป็น S ครับยังไม่ใช่แอร์ดิจิตอล โอเค เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ นะครับห้องเครื่องเนียนๆกริบๆนะครับสวยๆฝากระโปรงเดิม สตาร์ทเครื่องเดินเรียบเดินนิ่ง โอเคนี่นะครับ น้ำไม่มีดันไฟไม่มีไหลนะครับน้ำมันไม่มีกระเด็นเครื่องเดินเรียบๆนิ่งๆนะครับ เลย ครับ นี่นะครับดูมุมใกล้มุมไกลก็สวยนะครับ
นี่เลยจ้าสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชื่นชอบ Honda Civic FD นางฟ้ามาแล้วนะคะ ปี 2008 คันนี้ราคาเพียง 140,000 บาท คันนี้ BL หรือว่าจัดแบบไม่เช็คเครดิตนะคะ ออกรถดาวน์ 30,000 ค่ะ
โอเคครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนซื้อได้บ้างครับ
ลูกค้านะคะ
ต้องอยู่ตามทะเบียนบ้านนะครับ
ใช่ ลูกค้าขอเพียงนะคะ ลูกค้าอยู่ตามทะเบียนบ้านนะคะ พนักงานนะคะ พนักงานบริษัทเขาออกรถได้ค่ะ
โอเคครับ เต็นท์รถอยู่ที่ไหนครับ
แต่รถของเรานะคะอยู่ที่ลาดพร้าว 80 แยก 4 นะคะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ 0814457959 นะคะ หรือจะเข้าไปดูในเพจนะคะของเราได้นะคะ เพจ KNC รถบ้านสวยค่ะ
โอเคครับ เต็นท์เคซีรถบ้านสวยขอจบรีวิวเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้านะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ